อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับเพชรเจ้าสัวนะครับวันนี้จะมีเคสพิเศษนะฮะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลพิเศษเลยนะครับวันนี้มาเยี่ยมที่บริษัทเรานะครับก็คือพี่ติ๋วนะครับอ่ะสวัสดีครับพี่ติ๋ว
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้พี่ติ๋วมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นมีอาการ
สมองตีบค่ะ
อ๋อสมองตีบนะครับผม
แล้วก็มีความดันมีเบาหวาน
ครับผม
ค่ะ
อาการเหล่านี้เป็นมานานยังครับ
เป็นมาสองสามเดือนแล้วค่ะ
ครับผม
แต่ที่หนักมากที่สุดก็คือก่อนพบเอโนซีเนี่ย ก็ประมาณเดือนหนึ่งคือเดินไม่ได้
อ๋อคือตอนนั้นเดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้แล้ว
ก็คือก่อนที่จะมาเจอสินค้าเราครับผม
จ้ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับคือใครไปแนะนำตัวนี้ให้ลองได้ทาน
พอ น้องนากับน้องก้อย
อ๋อก็คือคุณนากับคุณก้อยเนาะไปแนะนำเอโดซีนี่นะฮะให้ลองทานดูนะครับทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ จ้ะ ทานแล้วรู้สึกว่ามือที่มันจะเองเขาเรียกว่าอะไรมันมันเหมือนกับแข็งอะเส้นมันจะแข็ง
อ๋อก็คือมาชาๆใช่ไหมก่อนหน้านั้น
จ้ะ แล้วมันจะดีดออกเองเนี่ย
ครับ
มันจะดีดออกไปอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เท้าเหมือนกัน
ครับ
มันก็จะดีดแล้วก็มันทำให้เรามีกำลังเดิน
อ่าก็คือก่อนหน้าตอนที่มีปัญหาเรื่องสมองตีบเนี่ยก็คือตอนนั้นไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง
มือนี่ยกได้ไหมฮะ
ได้แต่ไม่ได้มากอย่างนี้ยังยกมากขึ้นเนี่ย
อ่า ครับอันนี้ยังยกขึ้นเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าตอนนั้นลุกเอาโทษนะลุกจากเตียงได้ไหมฮะตอนนั้น
จ้ะ ลุกก็ไม่ค่อยได้หรอกค่ะแต่คราวนี้พอทานไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเดินไปเข้าห้องน้ำเองไปไปได้แล้วก็มือเนี่ยยกขึ้นได้สูงขึ้น
ครับ อ่ายกได้สูงขึ้น
จ้ะ
แล้วการเดินล่ะครับ
การเดินก็ดีขึ้น
ครับทุกทีนี้ต้องใช้ walker ไหม
ใช้ walker
นะคะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
จ้ะ
เส้นเลือดสมองตีบ
ใช่เส้นเลือดสมองตีบ
เพิ่ง อ่าเป็นได้หนึ่งเดือนนะคะ
จ้ะ
อ่าหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวตอนนี้พี่บังออนกำลังจะตัดสินใจใช้เอโดซีแล้วก็จะเริ่มทานตั้งแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันว่าอ่าหลังจากนี้พี่บังออน
ครับแล้วปัจจุบันนี้ล่ะครับ
ปัจจุบันนี้ก็ห่างจาก walker แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด
เป็นไงบ้าง ดีค่ะดี นี่ เป็นไงบ้าง
ไม่มั่นใจ
ดีค่ะดี
โอ้โหสุดยอดนะฮะและจากทั้งหมดที่ใช้มาเนี่ยกับกับเอโดซีเรานะที่ที่เราอาการว่าดีขึ้นแบบชัดเจนไม่ต้องใช้ walker สามารถลุกขึ้นเดินเองได้มือยกได้ขาขยับได้เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยถามจริงๆครับใช้เวลากี่เดือนครับในการกินเอโดซีเรา
ไม่ถึงเดือนค่ะ
อ๋อไม่ถึงเดือนด้วยโอ้โหสุดยอดมาก
แล้วก็แค่แค่สองขวดเองนะคะ
แค่สองขวดนะฮะระยะเวลาไม่ถึงเดือนก็คือประมาณสักอาทิตย์ละขวดไหม
ค่ะ ได้ได้
โอ้ได้โอ้โหจากสองขวดนะฮะสองขวดที่ทานเองเนาะนะครับระยะเวลาสองอาทิตย์ตอนนี้ก็จากปกติลุกมาไม่ถนัดต้องอยู่กับที่
อาทิตย์ละขวด จ้ะ
ตอนตอนนี้เริ่มจะทิ้ง walker แล้ว
ค่ะเริ่มจะเดินเองได้แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนี่นะฮะนี่คือผลิตภัณฑ์เอโดซีของเรานะก็คือช่วยคนเนี่ยมาเยอะมากแล้วนะฮะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับคล้ายๆกับพี่ติ๋วเนาะก็คือเส้นเลือดตีบเนาะนะครับ
เส้นสมองตีบมันเป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอกินแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ
ครับผม
มันมีออกซิเจนอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ มั่นใจไหมว่าเราดีจากตัวนี้ครับ
มั่นใจ
ครับผมโอ้โหถ้าอย่างนั้นฝากอะไรกับเพื่อนๆเรานะฮะที่ดูคลิปนี้หน่อยดีกว่าครับ
ใครใครที่กำลังจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยดูแลร่างกายตัวเองโดยใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ
ครับ อ่าจากเอโดซีเนาะนะฮะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีภาพนะฮะของพี่ติ๋วนะฮะตั้งแต่ตอนเป็นแล้วก็ตอนที่ใช้เอโดซีเราเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมนะฮะ
อืม
เอาละครับก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ติ๋วนะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราเนาะนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทิศทางที่ดีขึ้นยังไงอีกเนี่ยอาจจะได้เชิญพี่ติ๋วเนี่ยเข้ามาคุยแบบโอ้โหสร้างความมั่นใจอีกหนึ่งรอบเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะฮะทั้งพี่ติ๋วด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอ่าแล้วก็ลำลาเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ